สวัสดีค่ะ ดิมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ยกแปลงพร้อมบ้านทั้งที่ดินเลยนะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ส่วนด้านข้างมีวิวภูเขาด้วยค่ะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายค่ะ หลักเขตนะคะของที่ดินตรงนี้เลยค่ะ เป็นหมุดเสาปูนตรงนี้นะคะ หน้ากว้างเลียบถนนคอนกรีตอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินก็อยู่ที่ ยี่สิบ เมตร เช่นกัน ฝั่งถนนคอนกรีตนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ตามผังของที่ดินตรงนี้เลยนะคะ ที่ดินเป็นโฉนด นสสี่จคุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง บ้านก็มีเป็นห้องโถงหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องครัวหนึ่งห้องค่ะ ก็ปรับปรุงเพิ่มเติม ก็พร้อมที่จะเป็นที่อยู่อาศัยช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเลยค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านค่ะ ภายในที่ดินก็มีปลูกต้นไผ่ไว้ประมาณสัก สองสาม กอนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้เป็นที่จอดรถก็ได้เช่นกันค่ะ ฝั่งหน้าบ้านนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ เป็นประปาหมู่บ้านนะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ ความลึก ยี่สิบ ค่ะ ถนนคอนกรีตหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ จากถนนสายหลักค่ะ มายังบ้านเราเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ปากทางเข้าบ้านก็มีร้านค้าร้านอาหารนะคะ หาของทานก็ง่ายค่ะ ส่วนด้านข้างฝั่งทางนี้ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะ ส่วนด้านหลังของบ้านก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วเช่นกันค่ะ ฝั่งด้านขวากับด้านหน้านะคะ ที่ยังไม่ได้ล้อมรั้ว บ้านก็ปรับปรุงรีโนเวทเพิ่มเติม ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ บริเวณแถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลยค่ะ บริเวณรอบๆก็เป็นบ้านพักของชาวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นบ้านต่างอากาศของหลายๆท่านค่ะ ที่ซื้อเก็บไว้แล้วก็มาพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ แถวนี้ดินดำค่ะ บรรยากาศดีเป็นที่ชายภูเขานะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ เพราะเป็นที่เนินสูง ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านก็ชอบปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรกัน ท่านใดกำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกลักษณะนี้อยู่ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ปรับปรุงรีโนเวทอีกหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ จะซื้อเก็บก็ได้หรือว่าจะซื้อปล่อยไว้เช่าก็ได้นะคะ หรือว่าปรับปรุงเพิ่มเติมก็เป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้าน วิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่มายังบ้านเราเพียง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรค่ะ ประตูหน้าบ้านนะคะก็พร้อมเลย ปรับปรุงเพิ่มเติม ทาสีทำใหม่ ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยค่ะ ได้ทั้งบ้านพร้อมที่ดิน บ้านมีบ้านเลขที่พร้อมเลยนะคะ ด้านหน้าฝั่งถนนคอนกรีต ก็หันไปทางทิศตะวันออก แล้วก็มีวิวภูเขาอยู่หน้าบ้านเราด้วยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดี ลมพัดเย็นสบายเลย วิวเขาก็สวยมากๆด้วยค่ะ ที่ดินทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางวาก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีมทวนอีกครั้งค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ยกแปลงเลยค่ะ ทั้งบ้านทั้งที่ดินเลยนะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เป็นโฉนด นสสี่จ ขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ วิวภูเขาด้านหลังก็สวย แหล่งน้ำด้านหลังนะคะ ของเพื่อนบ้านเราก็มีขุดบ่อไว้เช่นกัน แถวนี้ก็ดินดี แหล่งน้ำดีค่ะ บรรยากาศดี อยู่ในแหล่งชุมชนด้วย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ